ต่อมามาตรา 126 ค่ะ มาตรา 126 อ่ะแล้วพูดถึงคลังสินค้าทัณฑ์บน นะคลังสินค้าทัณฑ์บนก็บอกว่าอะไรคะ ของที่ออกจากคลังทัณฑ์บน แล้วโอนไปยังคลังทัณฑ์บนอื่นคลังทัณฑ์บนเมื่อกี้บอกแล้วไงเปรียบเหมือนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นต่างประเทศส่งไปต่างประเทศเสียภาษีไหม ไม่เสีย ภาษีจะเกิดขึ้นเฉพาะอย่างเดียวค่ะ ของนั้นบริโภคในประเทศไทยไอ้ที่เราไปช้อปปิ้งเมืองนอกแล้วเราถือของกลับมาเนี่ยคือการเอาเข้ามาบริโภคในประเทศ มันถึงต้องเสียภาษี แต่ถ้านำเข้ามาแล้วส่งออกไปเลย จึงไม่เสียภาษีนะคะ ต่อมามาตรา 161 ค่ะ นี่คืออำนาจหน้าที่ของพนักงานศุลกากรนะคะ มีอำนาจในการตรวจค้นหีบห่อผู้โดยสาร และวันนี้ล่าสุดนะคะข่าวออกมาว่าเจ้าหน้าที่ที่สุวรรณภูมิจะซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เพิ่ม เมื่อก่อนเขาใช้วิธีอะไรนะสุ่มตรวจโดยดูจากอะไรอะวิจารณญาณตัวเองว่าคนนี้น่าตรวจหรือไม่น่าตรวจ แต่วันนี้เนี่ยจะไม่ใช้วิธีการสุ่มแล้ว เขาจะซื้อเครื่องเอ็กซเรย์กระเป๋าเพิ่ม แปลว่าคุณเดินออกมาเอ็กกระเป๋าของคุณทุกใบจะถูกเอ็กซเรย์โดย auto เพราะฉะนั้นคุณซ่อนอะไรมาเกิน 20,000 บาท โอกาสที่จะหนียากขึ้นนะคะหนียากขึ้นนะคะเพราะเขาจะซื้อเพิ่ม เพราะอะไรคะ จริงๆ แล้วตัวเขาเองมีสิทธิ์ที่จะขอเปิดกระเป๋าผู้โดยสารได้ เพื่อดูว่าของข้างในเนี่ยมีของที่คุณตั้งใจจะไม่ผ่านพิธีการหรือเปล่านะคะหรือเป็นของต้องห้ามหรือเปล่า ของต้องห้ามเช่นอะไร เช่นยาเสพติด เช่นของละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเกิน เงินสดต่างชาติเขาไม่ได้อยู่ในขายจะตรวจแต่เขาจะดูว่าถ้าเกิน500,000เขาจะถามคุณว่าเอาเข้ามาทำไม คุณต้องแจ้งกับธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องรายงานว่าเงินเนี้ยมาจากไหนเข้ามาอยู่ใน status อะไรให้เสียภาษีไม่เสียแต่ต้องรายงาน เข้ามาเพราะจะโดนเรื่องการฟอกเงิน
เหลือเยอะเหมือนกันนะที่คุณเรียน
เป็นอีกเด้งหนึ่ง
เนี่ยดู
นะคะไม่ใช่เป็นศุลกากรแล้วจะเป็นเกี่ยวกับเงิน
เหลือง11 ตัวใช่ไหม 11ตัว
แล้วอยู่ดีๆถือเงินเก็บไปต่างประเทศแล้วเงินออกมาเนี่ย
เนี่ย มีอันไหนที่เราไม่ต้องตรวจ
ต่อมา มาตรา 162 ค่ะ นอกจากตรวจกระเป๋าเดินทางแล้ว
อันนี้ 490 ตรวจปะ
ยังมีอำนาจในการไปตรวจสถานประกอบการด้วย
เรียน
ออฟฟิศเราเคยนำของเข้ามาเคยอ่านข่าวไหมคลินิกทำสวยเนี่ย
แล้วเนี่ย 492 คือพินิจของหัวหน้าสาขา
สั่งไอ้พวก
แล้วก็414
ยาพวกอะไรนะพวกไอ้ขาวๆทั้งหลายอะแต่พวกเนี้ยไม่ได้ขออย.ก่อน วันดีคืนดีศุลกากรขอเข้าไปตรวจค้นคลินิกนี้ปรากฏว่าเจอนะคะไอ้พวกสารพวกเนี้ยที่นำเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตก็ถูกยึดทรัพย์ค่ะนะคะถูกจับกุมแล้วก็ถูกยึดนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ขอได้
แล้วก็
ต่อมานะมาตรา166ค่ะของที่ยังไม่เสีย อากรและเป็นของต้องห้ามต้องจำกัดนะคะ
และ NGT 424
หรือของที่ทำไมคะ ยังไม่ผ่านวิธีการ
ไอตัวนั้นไง
นะ เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ทำไมคะริบทรัพย์สินริบนะคะริบก็คือยึดนั่นเองใช่ไหม
414นี่ก็คือต้องเรียน
ต่อมามาตรา 202ค่ะ
เรียนแบบเรียน เรียน
มาแล้วอันนี้เข้าเรื่องโลจิสติกแล้วมาตรา202มาดูนะ คนที่ทำอาชีพนี้ สองอาชีพนี้สิ่งที่คุณจะโดนหางเลขคือ1คือทำไมคะมาตรา202คือยื่นใบขนเป็นเท็จ ยื่นใบขนเนี่ยเป็นเท็จคำว่ายื่นใบขนเป็นเท็จเช่นอะไรสำแดงสินค้าไม่ถูกประเภทหรือปริมาณไม่ถูกน้ำหนักไม่ถูก นะคะยื่นใบขนเป็นเท็จหรือต้องการสำแดงให้เสียภาษีน้อยกว่าความเป็นจริงนี่คือคำว่ายื่นใบขนเป็นเท็จใครเป็นคนทำเทรดกับ custom broker นะคะ ถ้าทำโทษคือเท่าไหร่จำการดอกจันนะปรับไม่เกิน 500,000 บาทนะคะแค่ใบขนเป็นเท็จนะคะโทษปรับ 500,000 บาทต่อมามาตรา203ค่ะอันนี้จะเป็นการตอบคำถามเจ้าหน้าที่ศุลกากรและ การตอบการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเกี่ยวกับสินค้านี่แหละคุณจะโดนโทษเท่าไหร่คะจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 500,000 บาทนะคะจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 500,000 บาทนะ หรือทั้งจำทั้งปรับหนักเข้าไปอีกถ้าเกิดว่าเถียงมากเกิน ยังไม่ยอมรับสักทีนะคะถ้ารับง่ายๆดีๆก็จบไปแล้ว มาตรา204ค่ะปลอมแปลงลายมือดวงตราเจ้าหน้าที่หลังที่เจ้าหน้าที่ตรวจไปแล้วคุณไปแก้ตัวเลขอ่ะคุณจะโดนโทษจำคุก6เดือนปรับไม่เกิน 500,000 บาทการดอกจันนะหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะต่อมามาตรา205ค่ะ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าไม่ถูกต้องต่อเจ้าพนักงานศุลกากรนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการอะไรคะขอคืนอากรส่งออกนะคะโทษปรับก็คือ6เดือนนะคะปรับไม่เกิน 500,000 บาท นะหรือปรับเป็นเงิน4เท่าของจำนวนเงินที่ขอคืนอากร คุณจำได้ไหมเรื่องคืนอากรแปลว่าอะไรคุณนำ วัตถุดิบมาผลิตจำได้ป่ะ เป็นผ้าคุณนำผ้ามาคุณตัดเสื้อแล้วคุณส่งออกแต่ปรากฏว่า ไอ้ของที่คุณส่งออกเนี่ยไม่ได้ใช้ผ้า ที่มาจากต่างประเทศแต่เป็นค่าคุณซื้อมาจากสำเพ็ง แล้วคุณไปเนียนขอคืนอากร แล้วศุลกากรจับได้ คุณจะโดนโทษตามนี้ เพราะเขามาตรวจสอบแล้วอ้าวไม่ใช่ไม่ได้ใช้ นะคะแล้วอยู่ดีๆมาขอคืน เนี่ยโทษอยู่ตามนี้มันก็จะมีคนโกงหลายรูปแบบต่อมามาตรา 211 ค่ะการไม่ทำเครื่องหมายบนหีบห่อ โทษปรับเท่าไหร่คะกาดอกจันค่ะจันเนี่ยค่ะตัวเลขเนี่ยค่ะ 50,000 บาทค่ะ การที่คุณไม่ทำเครื่องหมายบน บรรจุภัณฑ์และเอกสารที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าคุณถูกปรับนะคะ 50,000 บาทค่ะและปรับจริงด้วย นะ ปรับจริงด้วยปรับตรงณจุดนั้นเลย
สู้ใช้ไม่ได้ เสียเอา
ตรงนี้สำคัญ 242 43 44 ต้องจำ
มาก็ไม่มา มาก็ไม่มา
เรามาดูมาตรา 242 ค่ะ มาตรา 242 ฟังขีดเส้นใต้บรรทัดที่ 2 ของที่ไม่ผ่านพิธีการศุลกากร นำของเข้ามาแล้วไม่ผ่านพิธีการศุลกากร คำว่าไม่ผ่านแปลว่าอะไรไม่ผ่านแปลว่าลักลอบ ใช่ไหมลักลอบนำเข้ามาซุกซ่อนมานะคะโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ขีดเส้นใต้ไปเลยค่ะจำคุกไม่เกิน10 ปี ปรับเป็นเงิน4 เท่าของราคาของซึ่งรวมอากรเข้าด้วยแล้ว4 เท่าของราคาของ 10,000 ภาษี 5,000 เอาเท่าไหร่คะ 15,000 คูณเท่าไหร่คะคูณ 4 นี่คือค่าปรับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากถูกปรับทำไงไม่อยากถูกปรับทำไงก็ให้เขายึดของไปจบก็ไม่ถูกปรับถูกปะเพราะฉะนั้น รถที่เป็นข่าวนะคะ รถที่เป็นข่าวคันหนึ่งของดาราเนี่ย ไม่ได้เสียภาษีนำเข้า เพราะฉะนั้นทำไงคะ
เรียบร้อย
ภาษี 300% ค่ารถคูณภาษีคูณ 4 เพราะฉะนั้นถ้าไม่เสียภาษีก็ต้องให้เขายึดไปนะคะให้เขายึดไปจบจะจบที่ตรงนั้นแต่ถ้าเปรี้ยวก็จ่ายภาษี4 เท่ามา
คุณไม่น่าโพสต์
4 เท่า นะคะ4 เท่าเพราะฉะนั้นรถคันหนึ่ง นะคะ
โพสต์ตั้งประเด็น
อาจจะเสีย
ตัวเองเป็นหนี้เฉย
ภาษี สูงมากจริงๆรถนำเข้าไม่ได้แพงนะ คะราคาเคลียร์ที่นำเข้ามาแค่หลักแสนเนี่ยบางคันแต่พอเสียภาษี
ใช่คันละ 1.2 ล้านใช่ไหม
คล้ายๆคันขาวไอ้ไทเกอร์
กลายเป็นหลักล้าน เหมือนอย่างเบนซ์เหมือนอย่าง
โดนชนตก
BM เนี่ยนะคะหลักแสนเจอเข้ามาคูณภาษีกลายเป็น2
โดน
ล้านนะ
แต่สายไฟขาด
ใกล้แล้วเขาประกาศแล้วแต่ต้องจ่ายเงินสดจ่ายเงินสดนะประมูลซึ่งเจ้าของสินค้าเนี่ยไอ้ที่ถูกยึดไปเนี่ยเขาจะไปเอารถเขาคืนตอนไหนก็คือวันที่เปิดประมูลเขาก็จะไปเอารถมาคืนแล้วคุณไปมาเอารถตัวเองกลับมา
ไอ้คุณ แล้วไอ้กิ๊กมันลงไอ้ตัวอะไร
มันจะถูกกว่าการเสียภาษี4 เท่า
มันครบแล้วมันบอกมันก็ลงเลย
นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะยอมให้ยึดไปก่อน นะดาราที่มีชื่อเสียงหลายคนโดนเรื่องนี้เยอะมากค่ะ นะคะ
ไม่รู้มันลง
เสกโลโซเคยนำเข้าเบียร์มาจากต่างประเทศแล้วไม่เสียภาษีก็ให้ยึดไป
แต่ไทเกอร์มัน มันลง เอ้ย
นะคะเพราะว่าภาษี4 เท่าอ่ะเพราะมันถูกจับไง คือถ้าอยู่เสียไปก็จบไงมันก็ไม่ถึง4 เท่าแต่พอไม่เสียมันกลายเป็น4 เท่าเพราะฉะนั้นโดนยึดง่ายกว่า นะคะ บรรทัดนี้ค่ะผู้ใดพยายามกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งต้องระวางโทษเช่นเดียวกัน
คนรักหมารักแมว
นี่คือความโหดร้ายของศุลกากรนะคะ ถ้าเป็นกฎหมายอาญา การกระทำแค่พยายามกระทำความผิดเนี่ยโทษที่ได้รับคือ2 ใน 3 ส่วนแต่ถ้าเป็นกฎหมายศุลกากรแค่คุณพยายามจะหลีกเลี่ยงและถูกจับได้เช่นคุณเข็นกระเป๋ามาจากฝรั่งเศสในนั้นมีชาแนลใบหนึ่งมีใบเสร็จกับถุงมาด้วย แล้วคุณเดินผ่านช่องเขียวแล้วถูกจับถ้าอยู่ในช่องเขียวในสนามบินถือว่าพยายามกระทำความผิดความผิดฐานพยายามตามมาตรานี้เท่ากับความผิดสำเร็จคือรับโทษเต็ม ก็คือ4 เท่าของราคากระเป๋าบวกภาษี นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารายผิดสำเร็จโทษก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแค่พยายามก็ได้รับโทษเท่ากับผิดเต็มค่ะ นะคะโหดกว่านะโหดกว่ากฎหมายอาญามากเลยต่อมามาตรา 243 ค่ะขีดเส้นใต้คำว่า
ข้อสอบ
หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงหรือเจตนาจะฉ้ออากร นะคะเจตนาจะฉ้ออากรคือสำแดงมาก็จริงแต่สำแดงมาผิดเพื่อให้เสียภาษีถูกๆนะคะสมมติสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยจริงๆมันต้องเสียภาษี60%แต่คุณไปสำแดงอีกตัวหนึ่งที่เสียภาษีร้อยละแค่30อย่างเงี้ยเขาถือว่าฉ้ออากร ฉ้อค่าภาษี นะคะคือเจตนาจะโกงนั่นเองโทษคืออะไรคะขีดเส้นใต้ค่ะจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับเป็นเงินตั้งแต่ครึ่งเท่าแต่ไม่เกิน4 เท่าของค่าอากรที่ต้องเสียเพิ่ม ครึ่งเท่าแต่ไม่เกิน4 เท่านะคะ
ต้องเดินกลับไปรถ
สำหรับของที่หลีกเลี่ยงอากรนะคะถ้าพยายามก็รับโทษเต็มค่ะต่อมามาตรา
ไปตัก จบที่ข้าวมันไก่
244 ค่ะ
นะจะให้กูตายให้ได้ใช่ไหม
ขีดเส้นใต้คำนี้ค่ะพยายามนำของสองอย่างนี้เข้ามาโดยไม่ผ่านพิธีการ
ตายก็ให้มันรู้ไปว่าไก่ไอ้เหี้ย
ศุลกากร
ความผิดโทษไก่
คือของหนึ่งต้องจำกัด
แล้วตายว่าเราว่าตายว่าไก่เนี่ย
ของต้องห้ามนะคะของต้องห้ามนำเข้ามา ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาท นะคะของอะไรที่เป็นของต้องจำกัดกับต้องห้ามเช่นยาเสพติด เช่นยาเสพติด
ยาคูยาคู
เนี่ย
เช่นของละเมิดลิขสิทธิ์จากจีน นะคะไอ้ที่เป็นข่าวกระทงเห็นไหมนะของละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะ
เนี่ย โทรศัพท์
ถ้าโดนก็คืออันนี้ค่ะ นะโทษตามนี้มาดูตัวอย่างค่ะนะคะอันนี้เขาจับศุลกากรจับได้ที่ด่านแหลมฉบังค่ะนะคะ ในรูปนี้เนี่ยนะคะคือ เมล็ดฝิ่นนะคะที่นำเข้ามา นะคะนำเข้ามาจำนวน170ตันนะคะก็ประมาณ6ตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นเองมูลค่า25ล้านบาทสำแดงในใบขนว่าเป็นธัญพืชค่ะ สำแดงว่าเป็นธัญพืชนะคะแล้วมันก็เป็นเมล็ดคล้ายๆธัญพืชจริงๆไอตัวเมล็ดฝิ่นเนี่ย นะคะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ตู้แล้วนะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เอา สินค้าเนี่ยไปเช็คที่ห้องแลบปรากฏว่าไม่ใช่เมล็ดธัญพืชนะคะเพราะฉะนั้นโดนอะไรคะสำแดงเท็จค่ะสำแดงเท็จก็คืออะไรคะ
กลายเป็นโคเคน
สำแดงเท็จก็คืออะไรสำแดงเท็จเมื่อกี้เท่าไหร่คะ
เบี้ยสูงอยู่ประจำ
กี่นะกี่ตัน
สูงท่อมาสูง
ที่มัน ที่มันเขียวๆใช่ไหม
500,000 จำคุกไม่เกิน6 เดือนนะคะของนี้นำเข้ามาจากประเทศฟาอีส
ชอบเลยเป็นถุงเลย
นะคะ และไม่
ไม่ใช่แล้ว
เอาน้ำหกเนี่ย
ได้จะเข้ามาไทยค่ะ
ไม่ใช่แล้วนั่นมันนม
เป็นผ่านแดนด้วยค่ะเข้ามาไทยและจะไปพม่าต่อแต่ถูกจับได้ที่ประเทศไทยก่อน
เกิม ของโปรดที่สุด
เพราะฉะนั้นโดนหลายข้อหามากเป็นของต้องห้ามผ่านแดนนะคะแล้วก็สำแดงเท็จ
เป่าเป็นยานักเลย
เพราะฉะนั้นไอ้บริษัทที่ทำ Freight Forwarder Custom Broker ได้รับโทษเท่ากันกับผู้นำเข้า
เวลา
ได้รับโทษเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นเวลารับของใครมาทำเราถึงต้องตรวจสอบว่าสินค้าเขาคืออะไรเพราะเราก็ซวยด้วยเข้าใจอย่างที่เรียนบทนี้เนี่ยต่อมาอีกเคสหนึ่งค่ะเคสนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสำแดง แหล่งกำเนิดเป็นเท็จค่ะ แหล่งกำเนิดเป็นเท็จคือ CO ค่ะ จริงๆถ้าของนี้มาจากประเทศจีนค่ะนะคะถ้ามาจากจีน เข้ามาไทยเนี่ยจะเสียภาษี 0% เพราะเราเป็น FTA ไทยจีนแต่ปรากฏว่าส้มนี้ไม่ได้มาจากจีนค่ะมาจากสเปนและอียิปต์ซึ่งสเปนและอียิปต์ไม่ใช่ FTA กับไทยดังนั้นจึงต้องเสียภาษี 30% ตอนนำเข้าแต่ผู้นำเข้าบริษัท3บริษัทที่นำเข้ามาไอ้ส้มเนี่ยสำแดงแหล่งกำเนิดมาว่ามาจากจีนเพราะฉะนั้นถูกจับฐานสำแดงเอกสารเป็นเท็จนะคะ ส้มนี้คือสำแดงถิ่นกำเนิดเท็จไงเพราะมันไม่ใช่ศูนย์มันจะต้องเสีย30แต่เนียนว่ามาจากจีนเข้าใจป่ะคือไปปลอมใบนี้ค่ะปลอมใบ Certificate of Origin ใบ CO นะคะ ก็ทำไงอ่ะยึดถูกไหม ยึด ศุลกากรก็เอามาขายกิโลละไม่กี่บาทนะคะเพราะว่าอะไรเก็บไว้ก็เน่าถูกป่ะก็ขายทอดตลาด ขายทอดตลาดเราก็สามารถซื้อได้ในราคาถูกเพราะฉะนั้นที่คลองเตยอ่ะก็จะมีตลาดนัดขายของถูกของที่ยึดได้มาแล้วก็ขายถูกๆนะคะ อยู่ตรงโรงอาหารเขาค่ะส่วนใหญ่จะหมดที่พนักงานเขาก่อนไม่ถึงคนนอก เขาจะรู้วันนี้เดี๋ยวมีของ ขายในตลาดนัด เข้าใจยัง
Hello, Sai. How are you?
Hi Geek, I'm okay and you?
I'm fine.
I heard from Gina that you traveled to Turkey last week. How is it?
Oh, it is my dream trip. I went to Turkey and stayed in Cappadocia. It is Turkey's first natural and cultural World Heritage Site.
Wow. Where do you stay? How to eat?
I went to stay at the Minta Curve Hotel. It's a hotel in Cappadocia. All you have to eat when going to Turkey is kebab. It is more delicious than in Thailand because in Turkey the original recipe.
Really? I enjoy eating by kebab. What place have you traveled to?
Thing that should not be missed when visiting this place is to shoot a balloon to fall in the sky to see the beautiful view from above, which had boating and row mountain state chapel. But if you go to Turkey, you must not create at OK hand chapel. Turkey people consider it rude.
Your dream trip is awesome. I also went to travel to my dream trip.
Where is your dream trip?
I went go to Switzerland.
Why do you go? Why do you want to go?
I think Switzerland is a country with beautiful scenery.
Do you enjoy traveling alone or in a group?
I prefer being in a larger group. It's more fun. Are you interested together?
Yes, I am interested to go. When will you go to Switzerland?
We should go in December because it's cool.
Where do you plan to go?
I dislike planning the travel detail, but I looked a review of place to go.
Where are you interested?
I am interested in the city of Bern and the Alps.
Why?
You have to watch the clock tower. It's very beautiful because it's the old city gate of Bern, and I want to see the view from the Alps.
You should stay at the Arexpo Bern Hotel because it is in the center of the city.
Yes, we will save travel time.
What is the most popular food in Switzerland?
Switzerland like cheese fondue.
Wow! Do you have a restaurant to recommend?
You should eat cheese fondue at the Barents restaurant in Bern because this restaurant is famous of cheese fondue.
Really? I will prepare to travel with you. See you in December.
Okay, it would be a very enjoyable trip.
Yes, we are looking forward to going to Switzerland.